สวัสดีครับคุณยาย ผมทีทัศน์เป็นรุ่นพี่ของจอมที่มหาวิทยาลัยครับ
ทีที
เนี่ย เป็นอย่างนี้นะผู้ใหญ่เธอเนี่ย ใครจะไปจะมาก็ไม่เคยจะบอกยายเลยยายจะได้เตรียมตรงเตรียมตัวมาแล้วต้อนรับเขา
จอมเขาไม่รู้หรอกครับว่าผมจะมา ผมมาทำงานแถวโพชัยพอดีก็เลยแวะมานะครับคุณยาย
อ๋อ
สวัสดีแก้ว ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอแก้วที่นี่
แก้วก็ไม่คิดว่าจะเจอพี่ทีที่นี่เหมือนกันค่ะ ว่าแต่พี่ทีบอกว่ามาทำงานที่นี่ มาทำอะไรเหรอคะ
พอดีพี่มาสำรวจเพื่อทำโครงการพื้นที่สาธิตเครื่องจักร บริษัทของพี่ได้โคโปรเจกต์กับสถาบันเทคโนโลยีพัฒนารถตัดอ้อย พี่ก็เลยว่าจะให้ชาวโพชัยเนี่ยได้ลองใช้
โอ้ยดีสิ <laughs>
แล้วนี่จอมเป็นอะไรมากหรือเปล่า เมื่อเช้าพี่ไปหาจอมที่โรงพยาบาลมาแต่จอมยังไม่ฟื้นดี พี่ก็เลยออกมาก่อน
เมื่อเช้าวิธีไปเยี่ยมผมด้วยเหรอครับ
ใช่ ที่จริงพี่มาถึงโพชัยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วพี่ก็ได้ยินว่าจอมโดนทำร้าย จอมไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
ครับ
คุณพ่อ คุณพ่อลืมเจ้าขา
คุณพ่อไม่ได้ลืมค่ะ คุณพ่อให้คุยกับเพื่อนคุณพ่อแป๊บเดียวเอง
เด็กน้อย
ลูกสาวนะครับคุณยาย เจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหว้พระลูก
หนูชื่อจันทีมา ชื่อเล่นชื่อเจ้าขาค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกขวบ คุณยายเป็นเพื่อนคุณพ่อเหรอคะ
โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะลูก เพื่อนคุณพ่อคนนู้น คุณน้าจอมขวัญ
ค่ะ
ชื่อจอมขวัญเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณน้าชื่อเพราะจัง
ขอบคุณนะคะ
จอมขวัญแปลว่าอะไรคะ
จอมขวัญแปลว่าหญิงอันเป็นที่รักค่ะ
แต่นะเขาเป็นผู้ชายนี่คะ
จอมขวัญเนี่ย ใช้ทางผู้หญิงผู้ชายค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย จอมขวัญแปลว่ายอดขวัญ หรือว่ายอดดวงใจค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เอาละเอาละเอาละเด็กอะไรไม่รู้ฉลาดขนาดเนี้ยชื่อคุณเจ้าขาใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นเจ้าหนูจำไม่ดีไหมจ๊ะ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มจำไม่คะ <laughs> จำไม่ดีกว่าเนาะงั้นพวกเราขึ้นบ้านไปคุยข้างบ้านดีกว่าไหมนี่มันร้อน
ตัวเล็กอึ๊บ
มามาไปไปกับยายเลยไป
ค่อยๆลงนะคะไปตามคุณยายไปนะคะ
มายายไปตามยายมามานี่นี่นี่
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ